น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรเตชินบางแสนไฟต์ครับผม
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไฟต์ครับ
ก็อยู่ที่
ก็บางแสนครับ
ชลบุรีบางแต่บางจุนเนาะ
ครับผม
แล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมเราบ้างเนี่ยตอนนี้
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ปลดปล่อย53 กิโล
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่อง
วันนี้ต้องมาเจอใครเนี่ย
ดอกไม้ไฟ
เคยต่อยเขายัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาบ้าง
เขามวยสไตล์
ก็บู๊ดุดันครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆ
ต่อยตามสไตล์เราไปเนาะมีอะไรค่อยแก้ไขอุ้ยเข้าไปทีเอา
ครับ ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้กับใคร
ต่อยไปที่ <coughs> นี่
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพลงครับ
เปมั้ง
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
เวท108เนี่ย
108วันนี้ก็ต่อย 100 ก็เวทเดิมเลยเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
108 ครับ มาขาด2 ขีดครับ
อ๋อสบายๆเนาะ
สบายครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เกิน100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะฉลองปีใหม่
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
3 โลกว่าๆเนี่ย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดประมาณ60
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้
วันนี้เต็มที่แน่นอน
เขามาชนะกันฝากนะ
ครับผม
เอาวันนี้ต่อยช่วงที่2แล้วช่องแอปพายทีวี
ครับ ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับ
ครับ